สวัสดีค่ะ พบกับเจ๊ก๊อฟอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาในคลิปที่ชื่อว่าเจ๊ก๊อฟวิวนั่นเองก็คือเป็นมุมมองของเจ๊ก๊อฟที่จะมารีวิวสิ่งของนะ วันนี้ก็เป็นคิวของ PlayStation Wireless Stereo Headset คืออยากจะบอกว่า ไม่มีสปอนเซอร์นะ เราซื้อของเราเอง แต่คือเราก็ประทับใจที่มันเป็น wireless แล้วก็คือความสามารถของเขาก็คือมันสามารถใส่กับ พี เอส Vita ได้ เล่นกับ PlayStation ได้ แล้วก็เล่นกับคอมพิวเตอร์ได้นั่นเองนะ เจ๊ก็เลยไปลองมาแล้วก็ถอยมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับหูฟังอันนี้เป็น wireless นั่นเองคุณผู้ชมใช้ได้ทั้งหมดเลย สามารถที่จะอัดเสียงก็ได้ ไม่ใช่อัดแบบอย่างที่อัดเข้าไป record ในตัวนะ แต่คือเหมือนกับพูดโทรศัพท์ได้เลยนั่นเอง เจ๊ก็เลยคิดว่าโอ้มันสะดวกสบายดี ครบครันดีก็เอาเป็นว่าเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่าข้างในเป็นยังไงเนาะ แทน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  อ้าวไม่เห็นมีอะไรเลยอ๋อไม่นี่มันกล่อง มุกก็ข้างในนี้ ก็จะมีประเภทของ manual ทั้งหลายค่ะ manual ที่มีก็มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะก็ก่อนที่เราจะใช้อะไรเนี่ยเราต้องศึกษาให้ดีก่อนว่าคุณสมบัติของเขามีอะไรบ้างเนาะอันนี้ก็ manual เหมือนกันค่ะอ่า มีหลายแบบ manual อ่าอันนี้ก็คือตัวกล่องของเขาแล้ว ข้างในแล้วนะก็เป็นหูฟังที่ หุ้มด้วยพลาสติกไว้นี่คือตัวของเขาเองนะอ่าเจเอาขออนุญาตวางก่อน ในข้างในก็จะเป็นที่วางเลยค่ะแล้วก็เป็นกล่องโฟมสีดำตรงกลางก็มีรูป PlayStation ด้วยเนาะ ดูก่อนข้างในมีอะไรอ๋อข้างในก็มีกล่องเล็กๆอีกกล่องค่ะเดี๋ยวเจ๊ขออนุญาตเปิดดูก่อนว่าข้างในเป็นอะไรนะ ปึ๊บอ๋อ สาย ยู เอส บี ค่ะ ที่เสียบกับตัวเครื่องของเขาเองอ๋อแล้วก็ถุงจ้าอุ้ยถุงไว้ใส่กันกระแทกหรือว่ากันรอยขีดข่วนน่าจะไม่ใช่การกระแทกหรอกน่าจะเป็นการรอยขีดข่วนมากกว่าเป็นถุงเนาะ ไว้ใส่หูฟังเวลาหิ้วไปไหนก็เอาไปได้เลยพกพาได้สะดวกขออนุญาตวางตรงนี้นะจ๊ะ มีอะไรอีกไหม เอ๊ะเขาไม่แถมสติกเกอร์อะไรให้เลยเหรอ แล้วก็อันนี้เป็น ยู เอส บี ที่เสียบกับคอมพิวเตอร์เป็น wireless เนาะเสียบกับคอมพิวเตอร์หรือว่าเสียบกับ พี เอส โฟร์ ก็ได้อ่าอันนี้ก็สำหรับไว้ใช้กับ พี เอส Vita หรือว่า iPad หรือโทรศัพท์ iPod ก็ได้เนาะอ่าอันนี้ก็เป็นสายชาร์จค่ะคือตัวนี้ไปถามพี่ๆที่เขา เป็นผู้ชำนาญแล้วเขาบอกว่ามันเป็น แบตในตัวก็คือสามารถเสียบชาร์จได้เลยก็เหมือนมือถือเนี่ยแหละอ่าเดี๋ยวเราจะแกะออกมาดูกันดีกว่าอุ้ย เราเราไม่กล้าแกะ เรากลัวพังอ่ะมันแกะยังไงอ่ะ มันแกะยังไงอ่ะแม่โอเค นี่ออกมาแล้วสวยงาม สวยงามมากเลยจ้ะเป็นสีน้ำเงินสีที่เจ๊ชอบมากสีน้ำเงินเนี่ยรูปลักษณ์ก็คือรู้สึกว่าสามารถพับเก็บได้ค่ะ ใส่ถุงได้เลย แบบนี้นะ ก็ เดี๋ยวจะลองเอามาใส่นี่ค่ะมันสามารถยืดหดได้นะหรือว่าระดับของหูเรานั่นเองนะคะอ่าก็จะเป็นอย่างนี้เนาะแต่ว่าอะไร <laughs> อะไรหลุดออกมาเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ฮะมันคืออะไรอ่ะทำไมมันหลุดออกมาอย่างเงี้ยอ่าเขาจริงเขาจะข้างในเขาจะบอกอยู่ว่า right หรือ left นะคะนี่จะอยู่อย่างนี้ลักษณะของมันใส่เข้าไปเลยนี่เป็นหูฟังอย่างนี้ นะก็ ค่อนข้างที่จะเก็บเสียงอยู่พอสมควรเลยคือถ้าเล่นเกมมันเปิดเสียงดังเนี่ยแม่เรียกก็จะไม่ได้ยินนะเนี่ยค่อนข้างที่จะเก็บเสียงค่ะไม่ค่อยได้ยินดีเลยเวลาเราเล่นเกมอินกับมันเนาะอ่าสามารถเล่นกับ วี อาร์ ได้ด้วยใส่ วี อาร์ แล้วก็ใส่หูฟังเราก็จะแบบเคลื่อนไหวกันได้สบายเลยนะอย่างถามว่าในตัวมันมีอะไรบ้างก็จะมีเป็น วี เอส เอส นะคะแล้วก็มีเป็น volume นะเปิดปิดเสียง mute ก็มีแล้วก็สายชาร์จแล้วสามารถเปิดได้ด้วยนะคะมีระดับด้วยแล้วก็แชทแล้วก็ sound ในตัวได้เลยเออก็ นี่แหละค่ะคือหูฟังตัวใหม่ของเจ้นะก็ถ้าอยากเห็นเจ้ live stream ต่อไปก็คงจะใช้หูนี่แหละค่ะเล่นคอมพิวเตอร์เล่นเกมเนาะเอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอจบรีวิวสำหรับหูฟัง PlayStation แต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีจ้า